รุก Channel สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆน้องทุกท่านครับ ต้อนรับเข้าสู่รุก Channel แดง AI ขาวผู้เล่น PlayOK เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปศึกษา กลยุทธ์หมากรุกไทยสไตล์ AI พร้อมๆกันเลยครับ ดูว่าจะน่าศึกษาแค่ไหนครับสำหรับ คู่นี้ เปิดเบี้ยคู่ขวาขึ้นมา เราก็เบี้ยคู่ขวาเหมือนกัน จังหวะนี้แทงขึ้นมาเลย โอ้โห AI โดนแทง เอาละ ดูว่า AI จะแก้ยังไง รูปคม AI ซะแล้วสำหรับผู้เล่น PlayOK AI ขายโคนเลย ซื้อเบี้ยสูง ไม่เอาครับ เล่นตัวนิดหนึ่ง กินเลยครับ ยัดเยียดเลย ใช้ม้ากระโจนขึ้นมา แทงไปทีหนึ่ง เลือกใช้ม้าโยงขวา ฝ่ายนู้นก็ม้าโยงขวาเหมือนกัน เดินเรือมาเส้นนี้ เอาละแสดงว่า AI ต้องมีแต้มละ เดี๋ยวเรามาดูกัน เปิดสามเบี้ยขึ้นไปเลย เคลียร์ center ซะหน่อย เอาละ เรือเริ่มมีอำนาจ ขุนอยู่นี่เหรอสามเบี้ยไปตีเลย โอ้โห เอาละครับ จังหวะนี้โดนแทงบ้าง มา AI จะเจาะเขายังไง จังหวะนี้เลือกใช้เบี้ยตัวนี้ เดินขึ้นไป ไม่สนครับ ไล่โคนกลับไปก่อน โอ้โห โคนไม่กลับครับ AI สู้เลยครับผม ดอกนี้ไม่ยอมเสียตำแหน่ง กิน โอ้โห สวยงามครับช็อตนี้ กินตัดไปเลยครับ ไม่ฟังเสียงด้วย AI โอ้โห ช็อตนี้น่าศึกษาครับ จังหวะกินตัดในหมากรุกไทย เอาละ มีแต้มละสำหรับหมากแดงกินตัดเข้าไป จังหวะนี้ใช้โคนผูกเบี้ย อย่างนี้จะดีหรือเปล่าสำหรับผู้เล่น PlayOK จังหวะนี้ AI ก็กินตัดเลยครับ โอ้โหโดน AI ซะแล้วแต้มนี้ กิน หูบครับ โอ้โหดูครับเนี่ยกองทัพเบี้ย น่าศึกษาครับเชิงเบี้ย AI โล่งเลยครับสำหรับหน้าขุนขาว AI เก็บกวาดได้สะอาดจริงๆ จังหวะนี้ครับผมโยกเรือมากดต่อขุน เรือแสนแสบไว้ใจไม่ได้นะผู้เล่น PlayOK โอ้โหไม่บอกก็รู้แอด วิ่งก่อนครับตอนนี้ โดนแต้มนี้เข้าไปตู้มก็ให้โอ้โหช็อตนี้ เรือ ติดเกาะซะแล้ว เอาครับ AI บุกอย่างต่อเนื่องครับไม่ยอมให้หยุดพักหายใจเลย จังหวะนี้ครับเด้งม้าขึ้นมาตำแหน่งนี้ ลุกไปทีหนึ่ง ซื้อจังหวะโอ้โห AI ดุจริงกินเข้าไปเลย กินโคนเรียบร้อย ยังสู้ครับ ไล่เรือ เรือย่อ ได้โอกาสนี้ครับมา ลุก บุกเลย โอ้โหดูความเหนียว ตบไฟเลี้ยวมานี่ เนี่ยร้ายจริงๆนะ AI จะเข้ารูปลุกจนยังไง คุณมิดคิดขนาดนี้ จังหวะนี้ครับเดินม้าไปเกาะโคน ผู้เล่นไปโอเค โยกเรือมาตำแหน่งนี้ ระเบิดเบี้ยคู่เลย AI สนไหมโอ้โห AI บอกไม่สนแอด ถ้าเราเป็น AI จังหวะนี้จะเลือกเดินตัวไหนดีครับทุกท่านลองวิเคราะห์ช็อตนี้ดูครับว่ามีใครเห็นแต้มสุดแสบของ AI บ้าง และจังหวะนี้ AI ก็เปิดแต้มนี้ครับหงายเบี้ยลุก ทำไงดีผู้เล่น PlayOK จะกินหรือว่าจะหนี กินดีแอดโอ้โหจะหนีไปไหนครับเนี่ยของฟรี AI ครับหงายเบี้ยกอดลำตัวเลยจังหวะนี้เตรียมตัวคุกวงในโอ้โห น่าจะรอดไปยังไงครับเนี่ยสำหรับคุณ โดนล็อกตัวละ จังหวะนี้ก็ต้องมอบตัวไปตามระเบียบครับผมนะ ระเบียบคือใครครับแอดจังหวะนี้โอ้โหโดนล็อกหมดเลยครับทุกจุด จับมาครับผม ฟาดทำลุกจนขุนขาวไปณตำแหน่งนี้ครับทุกท่าน โอ้โหสุดยอดมากครับการไล่ไปกระดานนะครับการบุกตีถอดหน้าขุนก็น่าศึกษาครับสำหรับเกมการบุกของ AI ก็ได้ชมว่าเป็นแนวทางกัน ต้องขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK ทุกท่าน และขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม AI นะครับชื่นชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์เป็นแฟนพันธุ์แท้หมากรุกไทยฝากกดติดตามเจอกันใน EP หน้าครับสหายนักโขกทุกท่าน